ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อย่าผยองพองขนชี้2สาเหตุหลักส่งเพื่อไทยชนะเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกนะครับก็ตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเพื่อไทยชนะนะครับพรรคประชาชนแพ้นะครับชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้แต่นะครับการวิพากษ์วิจารณ์นะครับในมุมมองของแต่ละคนนี้ก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาอย่างมากนะครับ16 กันยายน 257นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์บวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารนะครับศาสตร์นิด้านะครับได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับชนะเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกนั้นไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่พรรคเพื่อไทยจะต้องผยองพองขนได้เลยว่าพรรคประชาชนว่าประชาชนเลือกเพราะนายกรัฐมนตรีแพทองธารหรือนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ชื่อทักษิณชินวัตรแต่ที่ชนะคราวนี้เพราะ2สาเหตุ 1 คือพรรคร่วมรัฐบาลคือพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้ส่งคนลงแข่งขันอันเป็นมารยาทของนะครับพรรคร่วมรัฐบาลทำให้เสียงเทไปเพื่อไทยถ้าพิจารณาจากผลของการเลือกตั้ง 2566 พรรคก้าวไกลได้ 40,000 คะแนนในขณะที่พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติรวมกันได้นะครับ ถึงได้นะครับ 50,000 ขนาดนั้นนะครับเบี้ยหัวแตกไม่ได้เป็นนะครับสองขั้วทางการเมืองเรียกว่านะครับไม่ชัดเจนในสงครามตัวแทนในการเลือกตั้งทำให้แพ้ไปแต่เที่ยวนี้ที่ชนะก็ชนะต่างกันนะครับไม่ถึง 10,000 คะแนนซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะนะครับการออกไปเลือกตั้งซ่อมจะมีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยกว่าอยู่แล้วตามธรรมชาติ 2 พฤติกรรมของหมออ๋องที่ย้ายออกจากพรรคก้าวไกลไปอยู่เกาะพรรคอื่นแต่ยังครองตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่คือไปเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เกาะอาศัยพรรคอื่นเพื่อครอบนะครับครอบครองตำแหน่งอยู่ในสภาเป็นพฤติการการเมืองนะครับเก่าน้ำเน่ามากคนที่เลือกพรรคก้าวไกลก็คงไม่ได้อยากเห็นการเมืองน้ำเน่านะครับแบบนี้ความนิยมของพรรคก้าวไกลในพื้นที่ก็คงจะลดลงเพราะไม่ได้มีอะไรใหม่หรือเปลี่ยนแปลงเลยอันที่จริงพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนมีข้อได้เปรียบที่มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยให้นักศึกษาย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปเพื่อให้งบของประเทศสร้างหอพักได้ง่ายๆในมหาวิทยาลัยในนเรศวรบางคณะมีคณะจารย์และคณะบดีสีส้มมากมายเป็นฐานเสียงของพรรคประชาชนอยู่แล้วแต่ก็ยังแพ้อยู่ดี สั้นๆคือแพ้ภัยตัวเองจากพฤติกรรมนะครับการเมืองน้ำเน่าประชาชนเบื่ออย่างที่2คือการแพ้เพราะพรรคฝ่ายรัฐบาลหลีกทางให้กันเองเสียงไม่แตกอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับว่าเหตุผลนะครับเพราะอะไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าการวิพากษ์วิจารณ์อาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้อาจจะใช่ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับในมุมมองของนะครับแต่ละคนนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ การเลือกตั้งเมื่อสิ้นสุดไปแล้วนะครับ ผู้ชนะก็คือผู้ชนะ ผู้แพ้ก็คือผู้แพ้ แต่การวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในมุมต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ ส่วนใครจะเชื่อแบบไหน หรือใครไม่เชื่อแบบไหน อันเนี้ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คงจะไม่ได้มีใครไปไอ้นี่ได้นะครับ อยู่ที่ใครจะฟังและเชื่อแบบไหนและเชื่อแบบนั้น เพราะแต่ละคนก็มีสมองของตัวเองเชื่อในมุมของตัวเองอยู่แล้วนะครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ